เอาละครับท่านผู้ชม
จันบนใน
ก็เริ่มตีกรอบไปแล้วนะเมื่อกี้ก็ลงคลิปมานะครับไปตัดปกตัดอะไรมา
ขึ้นไปหลายบนอย่างมั่งอยู่ดังเดิม โอ้
เหล็กตีกรอบแล้ว
ตรงเหมือนเอาเศษอะไรรองเลย มือวางเลย เหมือนฟางเลย ตรงเหมือนเอาเศษไม้รอง
ตรงเราเสร็จไหมเรา
ได้แต่น้ำไปเลย ก็เอานี้มา เดี๋ยวเอามา
หนาวจังเลย
เดี๋ยวเรามา
วันนี้อากาศประมาณ20 องศานะ
ชนเล็ก ชน
โอ้ย
เฮ้ย ใครชื่อมาชื่อยัง
ชมไหน
ชื่อยังอะไร
อ๋อ
อะไรที่มันอยู่นั่นเหรอ รถลุกแรงบนเหรอเอามันยังไงก็ บนรถนั่นเหรอ ที่ยัง มันไม่ได้อยู่นั่น
ไม่อยู่หรอ
มันอยู่เร็วอยู่ มาตัดนะ
ไม่อยู่
ใช่
เอาให้นิ้วไม่อยู่ยังไม่ได้เรื่องเดี๋ยว คลิปแล้วขอพี่หน้าจะเลย
เออจับไว้นะ
ฝั่งนี้นะฮะ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวมันหล่นใส่
แต่นิดหน่อยนะครับ แก้ไขได้ ใช่เรื่องใหญ่
เดี๋ยวว่าเลยจัดการเลยจบเลย ครับผม นี่รับชมครับ โอเคฮะคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไป ทำไมวะ อ่ะ ไม่อยู่เหรอ อ่ะ มีแล้ว นั่ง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 จิ้มเด็กบนอ่ะมันอยู่อ่ะ เออเออ
เออ
ความยิ่งใหญ่และ
เปล่าไปโน่นเลย มาดี
สุดยอด
นี่ก็ แล้วก็เอาแก เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ในบ้านปกติกับรถประมาณไม่มีหรอกครับผม จริงนะจริงจริง
นี่
นี่
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วหรอก
เอียงไง
ปลาใหญ่นะ
หมา
อย่างนี้
อย่างนี้เลย
อย่างนี้หาปลามาที
น่าจะทอดมั้ง
เรื่องมากน่าจะพี่
เป็นเรื่องนี้
อยากกินใจกินกินเถอะเอาไปกิน
นะ โอ้ มันจะย่างไหวเหรอ
นี่ นะจริงนี่นะนี่สิ
ไม่ยั่วนะ สวัสดี
ลอยทำบุญ
สวัสดีนะฮะทุกท่านเรามาดูคนบ้ากัน
ใช่
โอ้ยดูพี่เบา
เฮ้ยไม่ใช
ยก่ยกยกยก ยกหามันเราหาที่เรา
เร็ว
ถึงกันป่ะ โอ้โหก็เจ๋งจังเลย
เก่งจังเลย
ใหญ่
อย่าดูนะ อ่ะ
พี่เบาจะสอนวิธีการ
ส่วนด้านนี้ก็กำลังเชื่อมเนี่ยฮะ
นี่ อันนี้ได้เยอะนี่
เชื่อมให้เอาเลยได้เลยใส่ดูนะ ดูพี่เบา เอาไฟร่วงใส่
อะไรตัดต้องหาเล่มรอนี่ดูสารมันเนี่ย
สวยงาม
แต่อะไรให้เด็กมาถึงกันถึงอะไรเงี้ย
โอ้โห ไฟร่วง
นี่สอนดูทำตาม เป็นความรู้
ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
เนี่ย
ถึงลงก่อนถึงลงก่อนค่อยดัน ดันไปข้างหลังเลย
จริงนะ
ไม่จริงสิ
แน่นะแน่สิ
ไม่อยู่อ่ะนะ
ให้ได้ช้าเลยนะ
ยังให้กดก่อนเดี๋ยวดันเอาไปเชื่อมยังไงดันไปก่อนไง
นี่เด็กมันจะ
นะ
วิ่งวิ่งวิ่งเอียงเอียง
นี่
อะไรได้
นี่เห็นไหมนี่ โอเคนี้ใช่ไหมหรือเอาอีก พอเปล่า
อะไรล่ะ
นี่บิดนะ ทำเล็กๆนั่นที่เรื่องนั่นน่ะ เดี๋ยวจะเกาะ
ต้องพูดมันได้นะพี่เล็กมันติดอะไร
เออเล็ก
เล็กมันบิด
ได้เราพอเราเล็กเป็นยาวเราเล็ก
เอา เราสายเชื่อมเดี๋ยวจะเอาขึ้นตัวยาวเลยนะ ยาวเลยไหมน้องเรา อยู่นะ
ตัวไหนต่อ
เอาตัวนี้ขึ้นเลยไหม
มา ของตาเขาไหนของตา
เดี๋ยวนะวัดก่อน ไอ้น้อง
ว่าไงจ๊ะ
ทำการพูดลงมา
ตรมัด เปิดไม่ได้อีก ตรมัด ตรมัด
น่ารัก น่ารักน่ารัก จะได้ ขอบทางลงมาจนขอบเลยก็64
อ๋อได้
พี่64จากนี้ลงมา
อ๋อ
เอาขอบไหนขอบคนนี้วะ
ให้ตายเถอะ <laughs> โอเคครับทุกคนก็คือกล้องลมนะครับก็ไม่รู้นะเห็นอะไรไหม ก็นั่นแหละครับ
ต้องอยู่
ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ